สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว SSD ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ นั่นคือ Fanxiang S หนึ่งศูนย์หนึ่ง หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อแบรนด์ Fanxiang เท่าไหร่ แต่ขอบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรงในต่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องราคาต่อประสิทธิภาพที่จัดว่าเด็ดมาก สเปคหลักๆเลยนะครับ ความเร็วอ่านสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec เขียนสูงสุด ห้าร้อย เมกะไบต์ per sec ใช้ชิป สาม ดี NAND Flash เชื่อมต่อผ่าน SATA สาม อายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่ง ล้านชั่วโมง รองรับทั้ง พี ซี และแล็ปท็อป จุดเด่นของ SSD ตัวนี้คือความเร็วที่เสถียร จะเก็บไฟล์ใหญ่ ตัดต่อวิดีโอ หรือใช้เป็นไดรฟ์เสริมสำหรับเกม ก็เอาอยู่สบายๆ และตอนนี้ผมจะพาไปดูขั้นตอนการติดตั้งแบบง่ายๆ เริ่มจากเสียบสาย SATA และสายไฟเลี้ยงเข้ากับ SSD เปิด Disk Management จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้ Initialize Disk เลือกเป็น จี พี ที และกดโอเค จากนั้นคลิกขวาที่ Disk เลือก New Simple Volume กด Next ไปเรื่อยๆ จน Finish เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ถ้าใครไม่อยากจะแกะเครื่อง จะใส่ SSD enclosure แล้วใช้เป็น External Drive ก็ได้นะ สะดวกพกพาไปไหนก็ได้ และความเร็วก็ยังแรงเหมือนเดิม จุดที่ผมชอบมากเลยก็คือความทนทาน เพราะว่า SSD ไม่มีจานหมุนแบบ HDD มันใช้ชิปในการเก็บข้อมูล ทำให้ทนแรงกระแทกได้ดีมาก ไม่พังง่าย ถ้าทำตกก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยรวมแล้ว Fanxiang S หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ เหมาะกับคนที่อยากอัปเกรดคอม เพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูล หรือเอาไว้สำรองไฟล์ที่สำคัญ ราคาจับต้องได้ คุ้มค่ากับสเปคที่ได้รับมา ใครที่กำลังมองหา SSD คุ้มค่า ลองเปิดใจให้ Fanxiang ดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ